พระเจ้าบอกว่าคนที่คิดว่ามีอะไรลิขิตมีอะไรดลบันดาลเนี่ยคนที่มีความเห็นผิดแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเลวที่สุดในบรรดาความเห็นผิดทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่คิดจะขวนขวายในการพัฒนาตัวเองให้เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เขามีอยู่ได้เพราะเขาจะเชื่อว่าโอ้ยกรรมลิขิตแล้วเป็นไปตามกรรมปล่อยไปตามกรรมแล้วกันเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไม่คิดสร้างเหตุปัจจัยที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าตัวเนี้ยเลวที่สุดเลยบรรดาความคิดของความเห็นผิดทั้งหมด
อืม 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 ขยายความอีกนิดนึงมันเลวที่สุดเพราะว่า
เพราะว่าเขาจะไม่สร้างเหตุปัจจัยให้มากยิ่งขึ้นไปดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างเมื่อเขาเลวก็เลวอย่างนี้แหละก็เขาเป็นคนอย่างนี้เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้กรรมลิขิตไว้แล้วไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้หรอกทำไปก็เท่านั้นเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันถูกดลบันดาลไว้หมดแล้วมันถูกขีดเส้นตายไว้หมดแล้ว
อืม ครับ
เขาก็จะไม่ขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่โดยความเห็นส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะอยู่ในบริบทของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าบันดาลหรือพระเจ้าเนี่ยขีดเส้นใต้ในชีวิตเขาไว้เขาก็จะสร้างเหตุไปตามปกติของเขาแต่ไม่ขวนขวายอะไรเยอะแยะอันนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งพอเวลาเป็นกลุ่มเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันจะทำลายอีกกลุ่มที่เหลือหมดเลยถ้ามีใครเชื่อตามเขาแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าสังคมเนี่ยจะไม่เกิดการสร้างเหตุปัจจัยเมื่อไม่เกิดสร้างเหตุปัจจัยผลที่ตามมาอย่างถูกต้องก็จะเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
อนาคตที่เขาต้องการทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เดินตามเหตุตามปัจจัยที่เขาต้องการได้สุดท้ายมันก็จะเกิดเหตุปัจจัยของการเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดทีนี้
อืม
พระเจ้าจึงบอกว่ามันเลวที่สุดเพราะมันจะทำลายสังคมหมู่รวมเนี่ย ที่คิดแบบเนี้ย ให้ย่อยยับไปหมดเพราะไม่มีเหตุปัจจัยที่ดีขึ้นได้กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อาจารย์เบียร์